สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 29 แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566 แล้วนะคะ ก็เป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะคะ ก็เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เมย์ก็ยังคงต้อง <laughs> อยู่อ่างทองนะคะ คงเป็น <laughs> อีกนานนะคะกว่าจะได้กลับบ้านคิดถึงบ้านมากเลย โอ้ยอันนี้โรยหมดแล้วนะคะ ดอกสีม่วงนะคะ ก็วันนี้ก็น้องสาวกับพี่สาวพาแม่ไปหมอนัดที่โรงพยาบาลนะคะ นัดไปดูแผลจริงๆเลยนัดมาแล้วนะคะ ก็ต้องนัดใหม่เนาะเพราะน้องลืมไม่ได้ดู วันนี้ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วแต่แดดไม่มีนะคะ ดวงอาทิตย์ไม่ฉายแสงเลยนะคะ ครึ้มนะคะ ทั้งวันเมื่อวานก็ทั้งวันตกทั้งวันเลยนะคะ เปิดฟ้าเปิดช่วงเย็นแป๊บเดียวนะคะ ก็ตกอีกนะคะ นี่นะคะป่าต้นไม้รกมากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ จริงๆ ด้านนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะ แต่ว่าวันนี้มันมืดครึ้มนะคะ ฟ้าไม่เปิด เมย์ก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านคนเดียวนะคะ ก็เลยทำคลิปนะคะ เดินนะคะ ปวดเมื่อยมากเลยนะคะแม่ไม่นอนเลย ทุกวันทุกคืน <laughs> แกร้องทั้งคืนเลย ไม่รู้เพราะอะไร บอกว่าปวดขานะคะ จะให้ทายาทั้งคืนเลย จะให้ไปนั่งนวดนั่งอะไรทั้งคืนเลยก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะสองคนกับพี่สาว อยู่เวรยาวทุกวันนะคะ มันก็และแอดเมย์ตั้งแต่ตอนแม่อยู่โรงพยาบาล 10 วันก็เกือบจะคนเดียว พี่สาวกับน้องสาวไปเปลี่ยนไม่กี่ชั่วโมงเขาก็กลับบ้านกันแล้ว แล้วเราต้องอยู่กับแม่ตลอดนั่นเดี๋ยวก็ยก เดี๋ยวก็จะลุก เดี๋ยวก็จะนั่ง เดี๋ยวก็จะนอนเนาะคนแกเป็นคนจุกจิกจู้จี้ไงเวลาไม่สบายก็จะจุกจิกจู้จี้ตลอด ไม่ให้นั่งเลย พยาบาลยังบอกว่ายายไม่สงสารลูกมั้งไงแต่ไม่รู้เนาะแต่เราเป็นแม่นะเราแบบอะไรก็แบบลูกเนาะแต่แม่เขาเหมือนไงไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ <laughs> เราก็เป็นแม่อะไรเราก็ต้องทำให้ลูกแบบไอ้นี่เนาะแต่เราก็ ไม่รู้จะพูดยังไง เมื่อคืนพี่สาวก็บ่น ปกติพี่สาวก็จะไม่ค่อยพูดเขาจะเป็นคนเงียบๆเก็บๆแบบ ไม่ไหวจริงๆแล้วถึงจะพูดเนาะ เราก็สงสารแกแกก็มาอยู่โยงตลอดเลยเหมือนกันพี่สาวเนาะไม่ได้มีใครเปลี่ยนกันเลยช่วงแอดเมย์ไม่อยู่ไปหาหมอที่บ้าน2 วันแกก็ยาวๆน้องบางทีเขาเข้าไปอาบน้ำบ้านเขาแล้วเขาก็ไม่ออกมาเลย เขาก็นอน <laughs> สงสาร เราบางทีไม่ใช่เวรเราหรอกแต่เรา ก็อดไม่ได้เนาะ ถ้าเห็นพี่อยู่คนเดียวเราก็ต้องออกมาช่วยก็เป็นนั้นว่าไม่ได้พักผ่อนกันหรอก พี่สาวว่าไม่ใช่เวรแกแต่แบบแกก็นอนต้องนอนอยู่ในห้องนั้นน่ะเนาะเพราะแกไม่มีห้องเนาะ น้องสาวก็แฟนเขาอะพี่สาวก็เกรงใจเนาะ ว่าเขาจะได้อยู่กับแฟนเขาอะไรเงี้ย พี่สาวไปนอนด้วยก็จะอึดอัดเขาก็เลยแบบไม่นอน ไม่ไปนอน เลยสงสารเขาปวดเมื่อยกันไปตามๆกันแอดเมย์ก็ปวดหลังพี่สาวก็ปวดหลังก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วฝนตกทุกวันก็จะเป็นไข้กันเนี่ย งานศพก็ด้วยเนาะงานศพลุงเมื่อวานก็ ต้องไปรดน้ำศพแล้วก็ ต้องรีบกลับมาดูแม่น้องสาวก็ไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่เนาะ ก็รีบกลับ แม่ละไม่ได้เลยละไม่ได้กฐินออกยอดงามมากมากเลยเพื่อนๆจ๋า <laughs> คิดถึงส้มตำนะคะมาอยู่นี่อยากทานอะไรที่เราอยากทานก็ไม่ได้ทาน เพราะว่า <laughs> พี่สาวกับน้องสาวเขาไม่ทานอาหารแบบที่แอดเมย์ทานได้ทุกภาคเนาะ เขากินอะไรที่แบบ <laughs> เราไม่ค่อยนี่เนาะ กินไม่เหมือนกันแอดเมย์ชอบกินอาหารแบบ หลากหลายอาหารอีสานอะไรก็ชอบนะ ส้มตำอะไร อยู่นี่ไม่ได้กินอย่างที่เราอยากกิน ร้านขายกับข้าวก็ไกลนะคะต้องไปตลาดเป็น10 โลรถกับข้าวก็มาก็ สายมากแล้วนะคะ นอกจากเราออกไปดักแอดเมย์ก็รถก็ขับไม่เป็น ก็ต้องรอฝากเขาซื้อมาให้บางทีเราฝากอยากกินอะไรเขาก็บอกว่า ไม่นู่นไม่นี่อะไรก็เราก็คิดไม่เป็นไร แต่กลับบ้านเราเราก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราสุขใจที่สุด ถึงแม้เราต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแต่มันก็แบบเนาะ สบายใจ นี่นะคะ นกก็ออกหากินกันแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดหน่อยๆแล้วนะคะแอดเมย์ซูมไปให้ดู ฟ้าด้านทิศตะวันออกนะคะ ทิศที่ ตะวันเริ่มคลายตัวแล้วนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเปิดบ้างแล้วนะคะ ด้านทิศตะวันออก ก็เดี๋ยวแอดเมย์ก็ไปเดินสักแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ที่นี่แบบโอ้ให้นี่มากเลย ไม่ได้ออกไปไหนนอกจากเดินออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นนิดเดียวนอกนั้นก็ คุกคูอยู่แต่ในบ้านนะคะ ได้ยินแต่เสียงแม่ร้องทั้งวันทั้งคืน สุขภาพจิตเราก็ มันไม่ดีเลยเนาะ แกไม่ทานข้าวไม่ทานอะไรนะต้องบังคับ ให้กินเอนชัว ข้าวก็ทานได้แต่เป็นน้ำน้ำแกไม่ยอมกลืน เราก็กลัวหมอจะใส่สายยางเนาะลำบากนะกลัวติดเชื้อ เฝ้า3คนพี่น้องยังไม่นี่เลยอะ ยังบอกแม่นะมีลูกดูแลต้อง3คนคนอื่นบางคนเขาไม่มีเลย มันแก่ยังอยู่ลำพัง ดีแม่แกเป็นลูกสาวคนเดียวเนี่ยพ่อแม่ตามใจ พ่อแอดเมย์เตี่ยนะเรียกเตี่ยนะเป็นคนจีนก็ตามใจจะเอาอะไรแกจะเอาไว้ให้แบบดังใจ <laughs> ดังใจปรารถนา ไร่ผักนะคะ ดินก็แฉะมากเพราะว่าฝนตกนะคะผักงามมากเลยนะคะเพื่อนๆไร่ของน้องนะคะ เขาก็ ปลูกผักนะคะงามจริงๆเลยฟักทองเนาะเอ้ยไม่ใช่บวบใช่ไหมอ๋อนี่แตงกวาเหรอ
แตงกวา แตงกวา
แล้วกี่เดือนถึงจะได้เก็บลูกเก็บ
ออกแล้วอ่ะ25 วัน
เหรอโอ้โหเร็วเนอะ
เริ่มออกดอกแล้ว
ออกดอกเหลืองตอนแรกพี่นึกว่าเป็นบวบ
แตงกวา ประมาณเดือนเก็บแล้ว
อ๋อ แค่25 วันเองนะคะเพื่อนๆอายุงานอายุที่แบบจะเก็บ ผลได้นะคะเก็บลูก ออกดอกสีเหลืองนะคะ พริกนี้เด็ดได้ทุกวันเลยนะ
วัน
งามนะคะเพื่อนๆนี่ดูเถาบวบเถาบวบ บวบก็งามนะคะ เลื้อย บวบนี่เก็บได้มั่งหรือยังเนี่ย
ได้แล้วครับ เก็บเรื่อยๆบวบก็เดือนเดียวเก็บได้แล้ว เนี่ย2 เดือนป่าเนี่ยชอบกัดกระรอกชอบกัด กระรอกเยอะ
นี่ลูกสองลูก เอาไปผัดไข่ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ได้ยังเนี่ย3 อันเนี่ย <laughs> หรือยัง
สามอันเนี่ย
3 ลูกเนี่ยเห็นมีลูกใหญ่ๆ
ยังอีกหน่อย
ถ้าได้เอาไปขายที่บ้านกันได้นะ
ครับ
เอาไว้ผัดไข่กิน ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะเพื่อนๆจ๋านี่บ้านป้านะคะบ้านป้าที่มีงานศพนะคะบ้านหลังข้างในแล้วก็หลังข้างนอกก็จะเป็นร้านค้าเพื่อนๆ เป็นร้านค้า
เรื่องของฟ้าฝนตอนนี้อย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะ อันนี้กรณีที่มีคนสูญหายและเสียชีวิตถูกไหมคะ คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
วันนี้ไม่รู้มีคนหาปลากันหรือเปล่านะคะ
เฝ้ารอเหมือนกันนะคะหลายพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ฟ้าเปิดแล้วนะคะฟ้าเปิดแล้ว เดินหน้าบ้านนะคะ หมาน้อยน่ารักนะคะแต่เห่าเก่งจังเลยนะคะน่าจะเป็นพันธุ์ หูตั้งๆชิวาว่าตัวเล็กๆ ดอกอัญชันนะคะบอก สดชื่นนะคะบรรยากาศยามเช้า ออกมารีแลกซ์นะคะ อ๋อบ้านตะดน ทางนี้นี่ก็บ้านญาตินะคะ มะนาวดกมากเพื่อนๆจ๋า มะนาวนะคะดกมากเลย ที่บ้านแอดเมย์ไม่งามนะคะดินไม่ดีค่ะ ดินมันเป็นดินไม่ดี นะคะไปและขายมาไปเก็บขายมาเนี่ย น้ำมันไม่ไหลไอ้นี่เนาะมันแบบ เป็นน้ำมันไม่ไหลวน มันไหลไม่เป็นน้ำนิ่งเนาะมันไม่ได้น้ำไหลน้ำมันก็เลยไม่นี่เนาะ ไม่ค่อย สีไม่ค่อยเขียวออกจะเป็นน้ำเสียแต่เมื่อวันนี้รู้สึกน้ำสีดีกว่าเมื่อวันก่อนเนาะ ฝนตกฝนอะไรมานะคะ วันก่อนน้ำดำมากเลย นกนะคะเดี๋ยวไปดูนกนี่ วันนี้ไม่มีคนมาหาปลาเลยนะคะวันนี้ มีแต่นกนะคะมีแต่นก นี่ค่ะนกเขาบินเงียน โอ้โหมีปลาเล็กๆตรงนี้นกถึงได้มาลงกันนะคะ ซูมหาดูนกนะคะ พระอาทิตย์เริ่มเปิดตัวแล้วนะคะพี่เพื่อน <laughs> เปิดเปิดปิดปิดนะคะ <laughs> เปิดเปิดปิดปิดนะคะพระอาทิตย์ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ออกดอกเป็นสี ม่วงๆนะคะ ดอกฝอยๆ ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ พระอาทิตย์เริ่มเปิดตัวแล้ว ว้าว ทิศตะวันออกเริ่มเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้ว อันนี้เงียบเลยนะคะ ไม่เจอคนหาปลาเลยอันนี้ ท้องทุ่งนาเงียบมากเลยนะคะ เช้านี้ เงียบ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  <laughs> ตรงนี้ก็ยังเป็นทางแบบลาดดิน ลูกรังนะคะ ยังไม่มีถนน ตัด ยังไม่มีถนนคอนกรีตตัดนะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านไม่ค่อยมีหมู่บ้านเนาะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีถนน ก็ไม่มีงบ ก็จะมีหลังสุดท้ายก็แค่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นถนนสุดท้ายแค่บ้านนี้นะคะ ต้นกำปูนะคะ ออกดอกนะคะ เพื่อนๆ กำปูออกดอก ซูมไปดูใกล้ๆนะคะ ดอกจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดอกสโหน่งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดอกสโหน่นะบานเช้านะคะ ดอกสะเดาบานเย็น <laughs> วันก่อนแอดเด็ดไปผัดนะคะ เพื่อนๆ งามนะคะ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาข้าว นกไปอยู่ทุ่งใหญ่ด้านนู้นกันหมดแล้วนะคะ นาแอดเมย์อยู่นู้นนะคะลิบลิบ <laughs> ลิบลิบจำนาไม่ได้นะคะนู่นต้นไม้แนวต้นไม้ทางนู้นนะคะ นาข้าวนะคะก็ให้ญาติเช่าไว้นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางด้านนู้นบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้เราก็ ยืนตรงนี้ทุกวันนะคะ ไปเดินแถบนู้นกันมั่งนะคะเพื่อนๆจ๋า แอดเมย์ก็ต้องรีบเข้าบ้านนะคะเพราะว่า เดี๋ยว แต่เปิดประตูแง้มไว้แหละน้องเขาเอารถมาฝากไว้นะคะบ้านงานน้องเขย ก็ ไม่มีที่จอดเต็มนะคะเมื่อคืนคนเยอะนะคะ ก็มีทหารจากพล9นะคะ ค่ายสุรศรีนะคะ มาเป็นคันรถบัสเลย ก็มารดน้ำศพนะคะมารดน้ำศพก็กลับไปนะคะ แล้วนะเปียกไปไหนเนี่ยนะคะ ไปไหนแต่เช้านะเปียก
เกี่ยวหญ้าหน่อย
ที่แถวไหนอ่ะ
นี่แหละ
อ๋อ
ไอ้ไก่กูนะไม่ได้กินมานานหลายวันแล้ว
เหรอ ก็วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ วันนี้นกไปไหนกันหมดเลยนะคะปกติจะมีนกมาบินแบบ เยอะนะคะ วันนี้นกหาย วันนี้นกหาย เสียงนกร้องด้านนู้นเยอะนะคะ เดี๋ยวเอมเม่ลองเดินไปดูนะคะเพื่อนๆ ทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่งนะคะด้านนู้นนะคะ ด้านทิศตะวันตก โอ้ยดอกสโหน่น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆงามนะคะดอกสโหน่ ฝนตกยิ่งงาม เสียงนกร้องอยู่ด้านนู้นนะคะ โอ้ย ชื่นใจนะคะบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆชื่นใจชื่นใจ ได้ออกมารีแลกซ์บ้างนะวันละ2 รอบก็ยังดีนะคะเพื่อนๆจ๋าเมย์ รีแลกซ์คลายเครียดด้วย <laughs> คลายเครียดคิดถึงบ้านแล้ว อยากกลับ บ้านก็ไม่มีใครอยู่ลูกชายไปทำงานก็เงียบนะคิดถึงน้องเหมียว คิดถึงมันนี่กับ วีกัสนะคะ เหงาเลยแหละเราไม่อยู่เนาะลูกก็เช้าก็รีบไปทำงานแล้ว ตอนเช้า ก็ไม่มีใคร ที่ชีวิตชาวบ้านเนาะ เดินแค่แนวตรงนี้แอดเมย์ก็พอแล้วเดี๋ยวกลับบ้านนะคะ นกกระยางนะคะ1 ตัว 2 ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้องแอบส่องไกลๆนะคะซูมเอา นี่นะคะ อยู่กลางทุ่งนาเลย นานะคะไม่ได้บ่อนะคะตรงนี้เป็นทุ่งนานะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่บ่อ <laughs> น้ำเยอะแต่ไม่ใช่บ่อนะคะ ซูมไปดูนกกระยาง2 ตัวนี้นะคะ กำลังหาเหยื่ออยู่นะคะ <laughs> แอบดูนะคะแอบดู นะคะ วันนี้นกไปไหนกันหมดเลยนะคะ นกกระยาง2 ตัวนะคะอยู่กลางทุ่งนานะคะเพื่อนๆจ๋า ก็โอเคนะคะเดี๋ยวแอดเมย์ต้องกลับเข้าบ้านแล้วนะคะไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็ คิดถึงเพื่อนๆเนาะ <laughs> กลับไปรอบนี้อาจจะมีไลฟ์สดนะคะพบปะเพื่อนๆบ้างนะคะ ถึงนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรนะคะกัลยาณมิตรที่ดี ติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ตลอดมานะคะ ฝากขอบคุณกับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจที่ดีให้แอดเมย์ตลอดมานะคะแอดเมย์ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ช่วงแอดเมย์พอมีเวลาว่างก็จะรีบติดตามกลับไปหาเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า